พี่น้อง ออกมาฮอดตลาด ฝนมันตกพี่น้อง คนกำลังหลั่งมาขายนี่ เฮาสิเอาหอย 20 พันเนาะนี่ มันฝนตกแล้วคนบ่ทันหลายบ่
เออ เขามาเช้านี่แหละ
ตอนแลงเนาะ เฮาออกมาซื้อก่อน มื้อแลงเฮาจั่งมาถ่ายคลิปใหม่ต่างหาก
ใจร้อนแล้วมาก่อน
ใจร้อน แม่นแล้วนะ
มาก่อนแล้วบ่พออีหยัง
ไปอีหยังแหละ เป็นไป
ตอนแลงมาใหม่เฮากะมาหาเลาะใหม่ ลางเทื่อซื้อหยังเมือบ่พอเฮาก็จั่งออกมาเอาใหม่ บ่ บ่ กุ้งบ่ ขายในได้เท่านี่นะ 10 พันบ่
เออ เอาสองเนาะ สอง เราจะเติมให้อีกนี่
สองบ่ ตก 10 พันพุ้น
เท่านี้นะ แซ่บๆ นะ กูบ่ได้ปั้นเหรอ ก็สิบ่ปั้นนะ เอามาสองเนาะ
บ่หลายโพดบ่วะ เอาโลดอ่ะ โอ้ย บ่หลายพี่น้อง หมากอึก็ได้แล้ว หมาก 10 พัน ยังกะทิกับน้ำตาล
เอายังเด้ ลูกชิ้นก็มีเด้อเลย
เลาะเบิ่งก่อน อุ้ย ตาย มีแล้วแม่ใหญ่ ปะ โดยมีแล้ว ยังบ่ทันมีตลาดซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวตอนแลงเฮาจะออกมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง โอ้โห ตอนแลงเฮาจะออกไปใหม่พี่น้อง คนยังบ่หลาย ตอนนี้เฮาสิมาเก็บหมากถั่ว เก็บผักแพวพี่น้อง สิไปเฮ็ดอัน เฮาซื้อหยังมาวะ เฮาซื้ออันเทาพี่น้อง เทากับหมากหอย รอเบิ่งรอชมเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งรอชมตอนต่อไป เบิ่งดูหมากถั่ว หมากถั่ว หมากถั่วพี่น้อง หมากถั่ว ขอตัวเก็บก่อนเด้อท่านผู้ชม ป้า หมากถั่วพี่น้อง ล้างคัก เครื่องเน้นๆ โลด ป้า ผักแพว ดูสิไข่ ใส่ลูกโดดคักๆ โลด สาหร่ายน้ำจืดพี่น้อง ลาบเบิดนี่ยาย โอ้ย เทาเราบ่ได้ปั้น ขี้ดินในใส่นี่ ขี้ดินถุงยางบ่จ๊ะ
โอ้ย ขี้ดินเนี่ย
เอามาพี่น้องมา เอามายายจับมา สิปรุงเอง ปรุงจักเทื่อ หิวข้าวเลย จนบ่ายเลย
มาจะถ่ายต่อ
ลูกโดดซอยอยู่
โอ้ ครับ เอาลูกโดด
ป้าถูกบ่ซอยอยู่ หญ้าน่ะบ่อึด บ่มีไผเกี่ยว
มาคันหน้าให้ใหญ่ กูตัวใหม่นะ แหกกระเต็กไปเบิ่งกว่าหญ้างามมางาม เกี่ยวแล้วพอมึงหาเกี่ยวก็บ่เห็นอยู่ อยู่สวนมันแห่งกระเต็กแล้วไปตัดแล้วนะกว่าบ่มีแนวตัดบ่มีจักตัดจักตัด <coughs> โอ้ย <coughs> แล้วมาไก่อีกแล้วกินอันนี้กูได้บาทเลย
บัดนี้ก็จามใส่บัดนี้
จามใส่แล้วแหละ
พี่น้อง โอ้ยเอาลงโลดแม่บัดเดียวแล้วเนาะ คนบัดเดียวโลด สุลมุนผักหอม ลาบเทาโอ้ยมะเขือก็บ่ได้เอาในออก
ก็เดี๋ยวจะเอาออกให้นาง
ป้าโถยาย
เอาออกมันก็ได้สิเตะ
โอ้ย ท่านผู้ชม แบบสิแหละที่ข่อยฝัน
บ่ได้อยากกินข้าวเนาะมัน
บ่ได้อยากกินเทาอยากกินเครื่อง
มักถั่วกับมักหอยซื่อ
เอาลงเด้อเสียงโทรศัพท์พวกท่านน่ะเด้อ โอ้ยสั่งอีแม่บ่ซอยลูกโดด
เอ้าอยากซอยก็ซอยน่ะอยากใส่ก็ใส่
เดี๋ยวสิกัดเอาเป็นหมากเอา มาซิมเด้อบ่
เพาะขึ้นนี่กินขึ้น ถ้าข้อจะลอย
พี่น้อง
โอ้ไปพาไปเกี่ยวไป
เกี่ยวนำบ่เห็นแต่พ่อมึงเห็นใส่เด้อเราเกี่ยวข้าวหยา
พอได้ไหม
กูจะจางจักหน่อยหนึ่ง
เอาเกลือมาใส่
เอาใส่จักหน่อย
ปลาตัว
น้ำปลาแดกใส่
น้ำปลาแดกบ่อยากนัว
บ่นัวอยู่ พอ
เอาความเบิดพอเนาะ มาพี่น้องมา
โบ เฮ้ยน้อย
ห้องพี่น้องเจ็บดีเป็นไดหมู่
บ้าลุงโบบอกให้ดมอ่ะ เออลุงโบลุงบ้า
มาพี่น้องมา มายายมาพอนะ
ดังเอ้ยเอ้ยมา
มาเลยมา
เอ้ยมา
ป้าหน้าตาพี่น้อง
เอ้ยมา มาใส่ต้มให้ไปมาใส่ต้มให้
อย่าไปใกล้
มาได้เลยมาได้
โอ๊ยแม่ลงเบิ่งแม่ก็ลงเบิ่งหมอหน่อไม้แม่ก็
โอ้ยมากินก่อนนะ
มันสินั่นนะ
มาสดนี่
ไผ่หมดมันสิอันนั้น
หมูอย่าเฮ็ดนะ
ยายเอาไว้ได้มาสดน้ำกัน
สบายดีสบายดีพี่น้องโอ้ยลาบข้าวพี่น้องหมูอย่าเฮ็ดนะเฮ้ย ไปลองมาพี่น้องสดลองมาให้น้องหมูให้น้องให้น้องคะแนนสิไปน้ำพ่อนะให้น้อง
มุมุ
ให้น้อง น้องจะบ่มักเห็นปานใดพี่น้อง เนาะ
บ้านของ
ตอนนี้นะ
มันต้ม อยากเขาเหรอ
เรื่องพอน้ำต้มก่อน
เดี๋ยวเอาตอนขึ้นนะแม่อ่ะมัน
มาบ่งให้กันน้ำต้มระหว่างนี้จ้ะ
เดี๋ยวเอาตอนขึ้น หมูเอ้ยเสียงโทรศัพท์นะหมู อืม อืม
มามาพอก่อนมามาข้างนี้มา มาข้างนี้มามาไว้ไว้ไว้
เอาละ
มาข้างนี้ไว้ไว้
นี่แม่ผมมากินน้ำ
มาข้างนี้มาพอสิป้อนมา
เอาพอลูกไปกินสักชิ้นไป
มามา มาพอสิป้อนมา
เบิ่งมันการดูโดดให้ปลาลุงเบิ่งแซ่บๆนี่มันนี่ เป็นหมากคนนี่เบิ่งเบิ่ง เนาะ อืม
อืม
อืม อืม
ต้ม
จ้ำจ้ำ
อืมต้มเลย
อืม
มันนั่น
อืม
อืม
เอาเลยได้เนาะ
พอจะจีบแล้วก็เฮ้ย น้ำนะยังอยู่บ่น้ำอันนั้นนะ น้ำข้าวต้ม ได้มาเลย
มาแล้ว
มาอยู่นะพ่อมา ขอพรมา
กล้วยเฮาบ่ได้เบิ่งบ่สูงมากล้วยเฮา ฝนตกนี่แม่มันหักลงบ่มากล้วย
มามามาพี่ขอพรมา
บ่ซ้ำหมากแล้วแม่
มาพี่น้องมา
บวงเขาแบ่งไว้
เด็ดบ่
ป้าบ่ซ้ำหมาก
เด้อ อันนี้ปอนกับสินเด้อ เนี่ย
บ่ไปทาน
ไปเกี่ยวหญ้า
อืม อืม อ้าวบ่กินเลยทาน
ข้าวต้มแม่
อ้าวเจ้ามันสิฟังสิฟังเมื่อพอปลาข้าวต้มไหมมะ
ทำหมาก
กินบ่เยอะกะ
มาใช่เลย
ทานแล้วผมมากก็ย่าทานแล้วพอต้องมึงนวดจะหน้าปลาปลา
อืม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 ก็เป็นละไปพี่น้องเป็นไรตัวยาลูกถูกลูกมีอะไรถูกถูก ไปถูก ถูกลูก ถูกมึงดู
มาพี่มาพี่ มาพี่มา อาสาเนี่ยอย่าจับนะ
อืมอืม อืม
มากินบ่ ไหนเยื่อยสนะ เยื่อยอ่ะ
เอาเพชรเลย อันนี้บ่แม่นเพชร มาลูกบ้างเพชรทำไปเลยมา มาสิบ้างเพชรนี่มา
ยก
เอาไปดิบเลย
ออกลูกออก
มาพี่นะอ่ะลองกัดดูดิกัดคำนึง จะป้อนยังอ่ะนะ
นี่มันกินนั่นนี่ตอนหมักถั่วกับข้าว
มาเยอะ
มันบ่มักสด
หืม เอาต่อยังไงนี่ มันสิค่อยเลือกนะ
กินหมดอ่ะ
กินข้าวนี่อ่ะนี่
บ่กิน กินหมด
ตอนนี้ใครก็กิน ยายเป็นมากแต่ตอนเฒ่าบ่ยาย
อยากครับ
เฮ้ย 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 ล้างมือนะ มากินไว้เผ็ดนะ
เอามา ล้างมือ ล้างมือ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งนี่มา มา
มาคือ
ว้าว บ่ให้กินมา
เอามาหมักลาบเครื่อง คุณน้ำลูก
มาพี่ มาพี่ ตรงหน่อยนี่ป่ะ
ไง
ไหน แล้วตรงน้ำมัน
แม่เจนี่บ่เห็นบ่
บ่เห็นนะ
นี่ ออกมาแล้ว
เราก็เห็นเนื้อปลาใช่จ้ะ
มื้อนี้พาอัดดอกตรงนั้นมันเอาไปเสียละ
มันก็ผลถึงมาแล้วเหรอ
ลูกโดดอีกเครื่องหมาก
ก่อนนะเดี๋ยวนี้ แม่ข้าวอิ่มก่อน แม่ข้าวอิ่มก่อนว่ะ ไป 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 หามีด มีด มีด
เอาน้ำมันมาแล้วกล่องหนึ่ง ไปจืดนะ
พอ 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 พี่น้อง พอ
ใหญ่ไหมจ๊ะ
โอ้ย เจ๊ขาวช่วยนี่ น้องๆ กินข้าวมันบางกระพอง
ตอนมาแค่มาเคือนี่
แล้วได้เราหั่นครกอันนั้นยัง เราหั่นครกไปกินย้อนได้เลย
บัวนะ
เราหั่นให้งัวหน่อย งัวหน่อย
โอ้ย งามันหักอยู่ในท้องงา มันขึ้นเอาก็บ่
กระแล่นนะได้ มึงเบิ่งกูหนาวตอนนี้มึงยังกินกระแล่นบ่
เอามาแม่เอาผักลงไปให้ลุงโบเห็ดนั่นก่อน
บ่เคยสับใส่เต็มที่ปานนี้ไปจักเทื่อ
พันงานะลงก่อน
เอาหมดบ่นะ
งามากระทิน มันหักลงหมดแล้ว งามากระทินมันหักแล้ว
ลุงโบ
ห่อได้อยู่ห่อไป
ไปเนาะ
เอามา
เอาผ้าไป เอามันพันก่อน
เอามาหมกกว่า
เอา
เดี๋ยวเพิ่งหน่วยได้เลย บ่ได้พูดได้นี่ ตั้งนา ตั้งนา บ่
มาเด้อบ่เด้อ
เอาเลยกระแจ
เนาะ
เอากระแจรถให้แน่ให้
แซ่บ